1 2 3 come on, come on. Come on. สวัสดีทุกท่านสวัสดีข้าพเจ้าต้องใช้พิศาเพิ่งลาวเป็น CEO ของ PML 2020จำกัดมันนี้เฮามาโซกันทุกท่านเนาะมาล่มกันมาโซกันนี่ล่มกันไปเรื่อยๆเรื่องราวของการเต็ดธุรกิจแล้เฮาขับเคลื่อนกันจังได๋เนาะเพราะว่าหลายๆคนนี อยกเคิดธุรกิจเนะี่ยแต่เริ่มต้นโบปินบางคนเริ่มต้นมากเลวก็ขับเคลื่อนธุรกิจโบปินเนี่ยมันมันหลากหลายเนาะออหลายคนคิดว่าไปเห็นเขาเห็ดสาเร็จในธุรกิจเครือข่ายสินะในออนไลน์สินะเห็นเขาเห็ดแล้วก็เขาซ้อนมากก็ปีเขาเขา่าเสด็ตามมากบบไใหเออสําคัญเนาะคือยังเขาล่มกันเนี่ยและธุรกิจที่ขายเป็นธุรกิจลงทุนหน่อยเออมนเป็นธุรกิจลงทุนหน่อยแต่ว่า คนกินลงทุนน้อยเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเพื่อสร้างแม่นบ่ล่ะเออออกแบบมาเพื่อสร้างบางคนมีผลลงทุนน้อยๆบุทันพอได้สะาโสมผอมนะแต่ว่าบวังสางดีพิษพิษพิษเฉ้นทางของมันคือว่าพิษนโยบายของตรีที่ใคนะเพื่อนผัดลงทุนน้อยๆบ่ท่านพ่อแดีวเพื่อนอยากมาเก็บกําไรเออแม่นบ่าวว่าเขราสลงทุนแต่เก็บกําไรจะก็เอาเงินมารลอยหลานฟาหลานปแม่นบ่าล่ะ ไปลงทุนกับธุรกิจได้ก็ไรเท่บา,าบาทนะบืดแก็บรนพักเนาะบารพักคงแหมเนาะเก็ทเฮาพวกนี้นะก็ได้แต่ก็หา้านค่าไอ้สัง่งหรือบ่าเงินไปปล่อยบอกปั่มน้ำมันบอกบอกราบที่เนาะแล้วก็จ้างพนักงานหนึ่งคนมาแล้วก็เอาเนื้อมันนังมันจ่ายสิมันก็ได้ไม่ธรราอันนี้ประเทศธุรกิจเครือข่า,ขายาเขาซ้อนเงินสีดันเอสพีไาสั่นรวยรวยรวยไปเฮียนทฤษฎีมาคักแน่นเนาะลูลามาแต่ว่าลงทุนน้อยแต่รวยไหวว่าสัน่นดี อย่าเป็นแพสซีฟเลย <laughs> แพสซีฟอินคัม <laughs> เออเข้ามาเห็นนะเออบัตรแพสซีฟอินคัมเขาใจว่านาั่งซื้อเงินมาแต่ว่าเขาว่านั่งซื้อเงินมามันมาจากสไสไผทํางานให้มันบ่ขนาดเท่าเอาหนามมาจากแม่น้ำโค้งอ่ะเอาหนามมาจากนั้นอ่าบ่อใดบ่หนึง่งอ่ะมันต้องใส่ปั๊มในการปั๊มหนามขึ้นมาบ่เขาอย่างแกว่านั่งก็ซื้อได้แพสซีฟป่ะแพสซีปหนามอ่ะแพสซีปหนามคือหนามไลเขามาในอ่างเขาเองแต่ว่าเม <laughs> ื่อแม่ยูซิมกันไลเด้ จะต้องไปกดสวิกรึเปล่มียังทํางานมหนี่กต่ไม่ว่าใดไม่ทํางานมันบอกมันจะมีน้มา่ะเงินมันกันมาเนี่ยจะพยายามมีแย์สีเป็นคำเอ้าวันนี้รายได้แบบแย์สีไล่เข้ามาจะชีวิตกดสวิกยู้ใชเอ้าคันเปรียบเทียบเนาะกดสวิกยู้ใชแล้วก็แล้วมันพครทำงานให้เจ้าเออคันวันหน้ามันยังมีใดทํางานให้เจ้าไหมวะบรรทัดบรรทัดเงินนี่นะนี่บันนี้ เจ้าพัดนางทองว่าแพร่สิบอินคำเงินสีด่านรวยๆแต่ว่าเจ้าัดบอไปสางสวิกยูไซและไอแมนไพเป็นคนปั่มเงินขึ้นมาและกระบวนการปั่มมาจากเฉพาะทุกอันจะสางเองไหนเขาว่าใดดูดหนาเขาผลิตมาแล้วดิจะไม่แต่สื่อมาใส่ประกอบหรือซุปใส่นอยหรือกับไปปั่มนามเนาะมันก็ได้มันบอกย้อนหางมันลุมเมนนามปุนะกระดูดขึ้นมามันบอกมันก็ไล่เข้ามากับด้เงินด้ได้ายนาแบบแพร่สิมีแต่กดสวิกปิดสวิกบบดเงินมาบนี่เจ้าต้องขึ้นตามเพิ่งไหม บัณนี้เจ้าสวิตก็สวิตยุใส่ไพสางสวิตขยิเจ้าแล้วก็ได้เจ้าขนาดได้ซีจะดูดเงื่อนขึ้นมามันมาจากใสแต่ไพเป็นคนสั่งที่จริงในแพสซีฟอินคัมในธุรกิจเครือข่ายเจ้าก็ต้องได้เฮ็ดเองหมดเลยแม่บอกฉะนั้นยังมีข้อหม้เขาว่าแพสซีฟอินคัมนี่มันมีจริงบิวสินีดโอนเนอร์ในธุรกิจเครือข kind of ่ายนี่นะสั to ่งแพสซีฟอินคัมได้มันมีจริงแต่ว่ามันต้องต้องมีคนนี่ในเครือข่ายนี่ ต่างคนต่างทํางานไม่บ่ต่างคนต่างหัวหน้าที่เนาะทำไปทำเล่าทําไปทำเล่าตามหน้าที่จนคลอง,องแต่กระซอยทิมกรนเิ่งมีผู้นาแต่รางซอยทิมซอยทิมซอยทิมม,าามันจะมีหย่อนไล่ขึ้นมาหย่อ,อ,อนไลขึ้นไลขึ้นไลขึ้นแล้วกระจังบ่วบอกถึงว่าถือฟังสายฟังควา้าหรืออะไรกต็ตามตามแผนการตลาดของบริษัทเครือข่ายนั้นนั้นบ่ล่ะกับแพสซีฟหันนาไม่ได้ยกหูไปซุ่มออนไลน์อย่างกรว่าไปที่อันนั้นคือบอกถึงปลายทางของมันเออไม่บละ มาต้นทางมันจะเทียจะได้นีในก่อนนี่นะเริ่มต้นนี่นะแม่แม่พอคนเขาเนว่มลงทุนหน่อยปึ๊บเนี่เขามาปึ๊บนี่ได้ที่ปลายทางปึ๊บอ่าก็อยาให้ก็ยาให้เจ้าของนะเป็นแบบปลายทางหน่อยน่เ่าะเจ้าของนี่ไปบางบางโตวันสัอยุทีจุดปลายทางก็คืออยากเป็นตัววี่งหน่อยนะอันนี้มันนี่ลืมื่นใชวว่าการที่เขาเริ่มต้นเขามาการเครื่อข่ายหนึ่งมันลงทุนหน่อยอยู่แล้วนะอันที่สองก็คือว่าอ่าเขาเขามาปุ๊บนี่ อย่าลืมมาเครือข่า,ขายเนี่ยเขาเขามาสั่งเนาะบางทีเขาใส่ทื่นเพื่อมาเฮ็ดธุรกิจเนี่ยเนาะฉะนั้นการสั่งมันสั่งแบบลยการสั่งนี่เครือข่า,ขายนี่ยเราเรื่องเฮ็ดเบียกกับคนนะเนาะเขาสาั่งตรงที่มันไดห้หัวใจคนเฮ็ดกับคนเนะาะบ่างทว่าบางคนนี่มาปึ๊บมาบางโตอยากเป็นใหญ่สะนะินะเนาะเราไปอวดไปโม้เาไปสะนะิอยากชนะคนอื่นเนาะสุดท้ายอ่าก็บุหิษัยอาการสั่งเครือข่า,ขายของเจา้าหรือเ่า คนนะนะตองตามเจ้าเนาะเพราะว่าเครือข่ายต้องเป็นคนเนาะฉะนั้นคนกับหัวใจคนกระตองเอาหัวใจของค้นบัญชะมันจึงมีเอ่นว่าเครือข่ายเกิดขึ้นได้บัญชาเนาะแม่นแลวเนาะเพราะว่าเพราะว่าเครือข่ายมันต้องมันต้องอาศัยคนจำเปนมากในการสางหยอดขึ้นมาบัญชาบันิสสางหยอดโซน้าที่เขาเหตุกันนี่นะเขาหันขื่นว่าลงทุนหน่อยอยากสบายไว้แล้วบ่บหาคนกระบวนการหาคนก็ยังบ่มีชัดเจนสานนะ หามาสิไปหาอยู่ใสเนี่ยจะยังมีกระบวนการชัดเจนสิไปหาก็ยังคือโอ้ยมันต้องลงทุนเพิ่มโอ้ยมันกี่ขา้นเฮ้ยมันเมื่อยเฮ้ยข่อยโ่เก่งเฮ้ยเขาบอว่ได้สินะปัญหาตัวนี้มันมาก่อนดิหาคนนี่ยังยุงเลยวันนี้เมทีมก็เลยอ่ะกษั่นย์เจากะรวบพไวัเบึ้งแต่ข่อยก็สิลงไปซอยต่างๆอนะมันเมทีมลงมาซอยหมายก็มวามันมีค่าใช้จ่ายดิอืมเขามาได้จะเครือบวะเนี่ยมันมา่พด้แได้แล้ว แมเ่เพราะไหนมาจักเทือแล้วก็มามาบ่บีบมาขันเพื่อจะได้หยอดได้บ้าน,นี้ <S <S <อ>บ้าน,นี้มัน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 ไปผิดใจของลูกขากบ<อ>มีบนะ่มันก็เป็นสามห้อยบริษัทเก่าๆนะมันก็ะยากเสรานั้นกระบวนการหาคนเขาต้องสัจจีนเนาะคือยังเพงเลิงว่าเราเหตุนี่นะกระบวนการต้องสัจจีนมมนต้องเอ,อื้อเอื้อ,อเพื่อหามาแล้วบ้าน,นี้หาไดคนมาแล้วบ้านี้ไดคนมาแล้วหามาแล้วเขาต้องมาหักษาก่อนของเขาจะเรียนหักษาก่อนอหักษาก่อนหักษาไว ยังพรท่านสังเลยเ<อ>ไม่ว่าหักซาไหวในสถานะที่แบบว่าโคชิ่งก็ก่อนว่าเขาเขาหนีหามาแล้วแต่เขาอยู่กลุ่มไหนมันบ่เ,<อ>เขาเป็นกลุ่มผู้บริโภคซื้อหร<อ>ือมาเพื่อจะขายออกกาไรหร<อ>ือมาเพื่อเขาจะเขามาเพื่อเหตุธุรกิจน้ำกังห้างขยายองค์กรนะเน<อ>ี่ยเขาต้องหูจักเขาก่อนแล้วก็หักซาเขาไม่ว่ากให้เขาได้เงินกับวิธีการหักซาคนที่ดีสุดคือให้เขาได้เงินเ,<อ>เ ให้เขาใ้เงินในสิ่งที่เขาถนัดหรือสิ่งที่เขาเลือกนะเ,เขาเลือกมาแล้วว่าเออเขาต้องการเป็นผู้บริโภคแต่ว่าอยากซื้อบริโภคได้เงินนี่นะมีผลนะครับเข้ามาหรือว่าเขาอยากขายแล้วก็ได้เงินจากกําไรเข้ามาก,กระไรยอดจากระบบเนหรือว่าเขาอยากเป็นผู้นําขับเคลื่อนคนขับเคลื่อนองค์กรร่วมคนประสมสีเป่านี่เลยคือเขาเหนะ็นี้วยนะนี่ระบบเคลื่อนว่กักรักษาแม,แมน <ไป S 2> เนี่ทีที่ที่แพนมาเนาะอ่าลาย เครือข่ายก็บะลายๆคนเลยเนาะเครือข่ายให้มันดีหมดเลยละลายๆคนนี่อยากไปบีบทุกกลุ่มคนมาเสียนซนะเนาะอยากมปบีบหด้ใจเจ้าข้องมาเสียนซะเนาะแล้วสุดท้ายนี่การเกิดการเอ่นมาสร้างปัญหาให้เจ้า้องเนาะ,ะกับไปโทษคนอืน่นมาเข้าไปเหตุนั่มมตามเนาะเพราะว่าการซื่อหรือว่าการไปบีบขันของเจ้าเนะองเนาะเพราะว่าอยากให้ด้ใจของเจ้าเนาะเพราะว่าจเจ้าไปช่วยเรือคนหรือว่าอยากไปสร้างคนเนาะเพราะว่าเจ้าบริสา่งตามกลุ่มคนเนาะไปบีบกลุ่มคนนะนะก็เลยเฮ็ดให คนคนหนเนาะบ่ตามเจ้าและเจ้าก็ว่าเขาเป็นจังสันจังสีบางเื้อเขาเอาขออ่างมาเพื่อปไปดำเจ้าว่าเขาบ่มี่ไปหรอเวลาที่จริงทุกคนมันมีอยู่หรอกแต่เพียงแต่ว่าการที่ไปซื้อหรือว่าการที่ไปสวนของเจ้าไปช่วยเขาหัช่วยให้ได้ใจของเจ้าเนาะบแม่นช่วยให้ได้ใจของเขาเนาะการส้างคนฉะนั้นเพชรเมืองเล่านี่เฮ็รระบบออกมาเนาะก็คือออกออกแบบมาจะไปช่วยเรือคนอดีเนาะเพื่อให้มันได้ใจ คนอื่นเนาะให้ได้ใจสมาชิกบาัินซาเขาอยู่กลุ่มใดเขาจะ,ะพัฒนากลุ่มนั้นเนาะเขาจะมีอิอ่นว่าเขาจะเดินในด่านของเขาความนัฒนของเขาบาสินซาเนาะฉะนั้นเพชรเมืองลาวนี่จะเป็นตัวที่ไปปันป่นคนสวยคนอีดีเนาะระบบเพชรเมืองลาวที่เฮ็ดมานี่แน่นขึ้นทุกมื่นทุกมื่นเนาะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องการเฮ็ดคลาย